ก็สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่กับเซิร์ฟ GTA san someday แล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมอัปเดต patch ใหม่นะครับ ก็จะเพิ่มระบบงานเก็บแมงกระพรุนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไป ลองทำดูนะครับว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า แล้วก็จะดีแค่ไหนนะครับ กับงานใหม่ตัวนี้นะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอ วาร์ปไปเลยละกันเนาะ ขอไปที่งาน เก็บแมงกะพรุนเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นโอ้โหคนทำเยอะเลยนะครับ ก็วิ่งไปที่แมงกะพรุนนะครับ ตัวนี้นะครับผมงานนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ โดยการกดตัว N นะครับผม นี่นะครับ มันก็จะทำการเก็บนะครับ ก็เวลาในการเก็บก็จะค่อนข้างนาน นิดหน่อย ก็ไม่นิดหรอกนะ ก็ถ้าเสียงดังก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า คนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทางนั้นผมขอเร่ง speed นะครับผมขอเก็บให้ครบ 20 ชิ้น เดี๋ยวเราไปขายที่ตลาดนะครับ
ได้700ครับผม
โอ้โห นี่ได้ เอาไอ้เชี่ยกูตาย
<laughs> หมอ
หมอครับฮัลโหลผมโดนพิษแมงกะพรุนครับผม
บอกแล้ว เจอแมงกะพรุนอย่าเดินเข้าไปแย่
ขยับไม่ได้เว้ยหมอขยับไม่ได้
แมงกะพรุนมันพิษร้ายจังเลย
ฮัลโหลฮัลโหลครับหมอผมโดนพิษแมงกะพรุนครับ โอ้โห500ด้วย อ่ะ โอเคผมก็มาถึงที่ตลาดแล้วนะครับก็การขายแมงกะพรุนนะครับผมให้ไปที่ร้านขายปลานะครับก็ให้ทำการกดตัว N นะครับผมทำการกดตัว N แล้วก็มันจะมีคำว่า แมงกะพรุนนะครับก็กดขายไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าคุณได้ทำการขายแมงกะพรุนจำนวน20ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เงินมานะครับส่วนเรื่องราคานะครับผมก็ตอนนี้นะครับ20ตัวอยู่ที่250บาทนะครับมันเกิดอาการบั๊กนะครับผมก็เดี๋ยว
ขาย
ทางแอดมินแก้ไขให้อีกที่หนึ่งนะครับผม
ขาย ผลตรงไหนอ่ะ
ว่าไงครับ
ขายตรงไหน
ขายอะไรหรอ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนที่ขายปลาครับเนี่ยตรงเนี้ย ขายได้ป่ะนาย
อ๋อได้ขอบคุณครับ
โอเคครับ นะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับกับเซิร์ฟ someday นะครับผมส่วน ใครอยากได้ระบบต่างๆหรืออยากได้งานอะไรที่ใหม่ๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม อย่าลืมเข้ามาทักทายคอสบ็อกในเกมด้วยนะครับบ๊ายบาย